หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย
อืม โอ้โห
มีความ
กับกับแล้วร้านอาหาร แต่ว่าร้านอาหารที่ไหนก็ต้องมี เกมเลยร้านอาหารที่ไม่มี
ก็พี่ไปสั่งแตงโมเขาไม่ใช่เหรอ
มันไม่มี
เหรอ
สั่งหมดแล้ว
ก็สั่งบิงซูมาแล้วก็บอกปักเทียนให้หน่อยแค่นั้น
พี่สั่งแล้วพี่เอาของหวานก็เอาของหวานแล้วปักเทียน
เป็นตัวอะไรเป็นเป่าเป้เหรอ
ไม่ใช่ก็แค่
เป็นเป่าเป้เหมือนเลยซูมเรียนแบบน้อง
อันนี้เป๋าซูม
น่าสงสารแบบปักเทียนมากเลยมีความรู้สึกแบบแก่มากเลยอะพี่
สามสิบเท่าไหร่ละ
สามเอ็ดแล้ว แก่
เรา
เอาพี่ปีหนึ่ง
ก็เป็นพี่ผมปีนึงใช่ไหม
อันซูมมาเร็ว
ทำไมเรามาร้องเพลงเร็ว
ซูมลองลองเพลงให้ป๊าป๊าฟังหน่อยสองรอบ
Happy birthday
ให้ให้ใส่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาให้อาสาอธิษฐานก่อน
บอกอาสาอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐานหน่อย
ว่าอะไรนะ
ให้อาสาอธิษฐานหน่อยบอกอาสา
ให้อาอาสาโตไวๆขอให้มีความสุข
อืม ครับ
ครับ อะไรอีก
เอาให้อาสาเป่าสิให้เป่าเอาเป่าเข้ากัน
เอาจากการอันหนึ่งสอง
Happy birthday to you เฮ้ย
อืม
โอ้
โอ้โห
มีควัน
บอกอาสามีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากครับ
หันมาหันมาสิครับ หันไปหาอาซายนุ่นครับ เออ บอกว่าอาซายมีความสุขมากๆนะครับ
น้องใจก็เลยกดไม่ทันเลยค่ะ
เฮ้ย
อย่าร้อนนะลูกเอาโอเค จบได้เป่าเทียนแล้ววันนี้นอนหลับแล้วเนี่ย
เปิดยังเปิดยัง
อะไรอ่ะเปิดเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยดู
อ้าว
เรื่องออกมา
อย่าเพิ่งเดี๋ยวจะหยิบเอง
เลือกมาเลย
บอแบเลยอ่ะซูมป๊าใส่
อะไรนะเนี่ยโอ้ยอะไรอ่ะข้างล่าง
ตังเปล่า
ตังแน่เลยอ่ะ
อุ้ยนับสิซูม
นับนับก่อน
กี่บาท
อ้าวทำไมมันทำไมมันมันไม่ใช่ของขวัญน่ะ
ไม่ใช่ไหมมันไม่ใช่ของขวัญใช่ไหมมันเป็นตังตังมันไม่ใช่ของขวัญเนาะ
จับดีๆนะมันร่วงนะอ่ะนับดูมีกี่ใบ
ใบเลยเนี่ย
กี่ใบกี่ใบนับดูดิ
อืมใจเยอะเกินไปนะ
อ่ะให้ซายนับ
เอาให้ทรายหมดเลยเอาให้ทรายหมดเลย
ให้ซายนับเองเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ อาซาจื
พ่อเหรอ
อาซาจื
ใช่ไหม
ยาซุยาซุ
นี่นี่คนนี้คนให้นี่
พ่อเหรอ
นะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้กล่องนี้พ่อให้ เอาปิดฝาไว้ซูม ปิดฝาไว้ เดี๋ยวหายปิดฝาไว้
ให้ตังค์ทำไม
อ้าวเอาไปของฝันของฝันเนี่ย Happy birthday.